คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของพระเดชพระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวโน เจ้าอาวาสวัดท้ายเกาะใหญ่และศรัทธาของคุณแม่กีโสพลพิมลรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของ ท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้พระเดชพระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวโนเจ้าอาวาสวัดท้ายเกาะใหญ่ให้คุณแม่กีโสพลพิวล ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณ รุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุดแก้วรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุดแก้วกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคืนที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องมาทดสอบกันนะ เอาเป็นว่าเข้าใจกันนะครับ นะ จิตปรมัตถ์ก็คือ จิตนั้นเป็นของจริงแล้วก็มีจริง ว่าโดยจำนวนแล้ว89หรือ121ว่าโดยลักษณะแล้วก็มีหนึ่ง จิต89มีลักษณะเดียวนะครับลักษณะเดียว เจตสิก52ว่าโดยลักษณะแล้วมีครบ52ฉะนั้นนามธรรมมีทั้งหมด53จิต1เจตสิก52รวมเป็น53นี่คือทบทวนกันนิดหน่อยนะฮะ รูปปรมัตถ์มีทั้งหมด28ใน28นั้นเป็นปรมัตถ์แท้ซะ18ไม่แท้ซะ10แท้บวกกับไม่แท้เป็น28ทำไมถึงแท้ทำไมถึงไม่แท้ จำได้ไหมครับ ในตัวของเราก็มีแท้กับไม่แท้นะฮะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยของแท้นะฮะ แต่มันมีคู่กับเรานะคือเงา เงานี่แท้ไหมฮะ ไม่แท้ <laughs> ชั้นใดก็ชั้นนั่นแหละครับ ตัวเราเนี่ยเป็นของแท้นะ เงาเนี่ยมีอยู่จริงนะแต่ว่ามันไม่แท้นะ ใช่หรือเปล่า ตอนเป็นเด็กเนี่ย ตอนเป็นเด็กเนี่ย โกรธจัดไปกระทืบที่เงาเนี่ย <laughs> ไปกระทืบที่เงาแก <laughs> ไล่กระทืบที่เงา นั่นแสดงว่าไม่กระทืบของแท้นะ <laughs> ของปลอม เอาตกลง รูปปรมัตถ์มีทั้งแท้และไม่แท้ แต่นิพพานปรมัตถ์ที่เราได้เรียนไปบ้างแล้ว แล้วก็จะเรียนกันวันนี้ แล้วก็มั่นใจว่า จบ ในวันนี้แน่นอน น่าจบมีอยู่สองอย่างนะฮะ จบแบบจำ <laughs> กับจบแบบเข้าใจ <laughs> ฉะนั้นวันนี้ถ้าจบแบบจำมาจบมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว นะที่ไม่ยอมจบก็เพราะว่าเราจะจบกันด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราเรียนปรมัตถธรรมสี่ จิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์ ผู้ที่รจนาคือรวบรวมย่อมาให้เราเรียนเนี่ยคือพระอนุรุทธาจารย์ ได้อธิบายเรื่องนิพพานไว้5ประการ ฉะนั้นเรามาดูมติของ อาจารย์ที่เป็นผู้รวบรวม เราคงจะต้องคิดถึงชื่อกันไปอีกนานนะครับ นะ ท่านเป็นผู้ที่รวบรวมอภิธรรม7คัมภีร์ นามาเหลือปรมัตถธรรม4จัดเป็นตอนทั้งหมดได้9ตอน ทั้ง9ตอนนั้นท่านได้พูดถึงเรื่องนิพพานไว้5ประการ ประการแรกก็คือนะ ประการแรกก็คือ ปะทัง นิพพานเนี่ย เข้าถึงได้แล้วก็มีอยู่ได้นะฮะ นิพพานเนี่ย เป็นธรรมะที่เข้าถึงได้ แล้วก็มีอยู่ได้โดยเฉพาะ ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย นิพพาน ไม่มีอยู่ที่ตัวเรานะครับ แต่ถ้าใครบอกว่านิพพานอยู่ที่ตัวเราแล้วเขาผิด เพราะหลักที่ได้ศึกษามานั้น นิพพานเนี่ยเป็นธรรมะภายนอก นะ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นธรรมะภายใน ฉะนั้นที่เรามีอยู่เนี่ยคือขันธ์ห้านะ นิพพานไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้านะครับ ฉะนั้นที่ไหนมีขันธ์ห้าที่นั้นก็ไม่มีนิพพาน ที่ไหนมีนิพพานที่นั้นก็ไม่มีขันธ์ห้า ฉะนั้นเราจะบอกนิพพานก็มีอยู่ในตัวเรานี่แหละ พูดผิดหรือพูดถูกครับ พูดผิด พูดผิดแล้วพูดใหม่ ใช่ไหม พูดผิดแล้วพูดใหม่พูดให้ถูก เพราะถ้านิพพานมีในตัวเราก็แสดงว่าขันธ์ห้าก็มีนิพพาน นิพพานก็มีขันธ์ห้าสิ ใช่ไหม ฉะนั้นพูดผิดแล้วพูดใหม่ได้พูดให้มันถูก นิพพานนั้นไม่มีอยู่ในขันธ์ห้า ในขันธ์ห้าก็ไม่มีนิพพาน แต่พระอนุรุทธ ท่านก็บอกว่า นิพพานเนี่ย เข้าถึงได้แล้วก็มีอยู่ได้โดยเฉพาะนะ <laughs> เข้าถึงได้แล้วก็มีอยู่ได้โดยเฉพาะนะ นั่นก็หมายความว่า ภาวะของนิพพานเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงกันไม่ได้ แล้วก็ไม่มีอยู่ แต่ว่าที่นิพพานนั้นไม่มีขันธ์ห้า ที่ขันธ์ห้าก็ไม่มีนิพพาน ดังที่เขาบอกว่าไปพบพระพุทธเจ้าได้ เอาข้าวไปถวายพระพุทธเจ้าได้ ไปฟังพระพุทธเจ้าแสดงธัมมะที่นิพพานได้ เขาพูดผิดหรือพูดถูกครับ พูดผิดแล้วพูดใหม่ได้ พูดให้มันถูก แล้วที่เขาไม่ได้ฟังเราพูด เขาก็เลยไม่รู้ว่าพูดผิดหรือพูดถูกใช่ไหม ทีหลังช่วยตะโกนบอกท่านหน่อย พูดผิดนะ พูดผิด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่วิวาทะ คือทะเลาะกันมาโดยตลอดครับ ทะเลาะกันมาโดยตลอดเรื่องนิพพานเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ท่านนะมีมาแล้วตั้งแต่อดีต มีมาตั้งแต่อดีตเรื่องนิพพาน แม้ตอนที่เรายังไม่ได้เรียนธรรมะ เราก็ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ใหญ่พูดอบต.ไม่ได้พูดนะ <laughs> เพราะอบต.เป็นเด็กรุ่นหลังใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็อบต.นี่ใครเกิดก่อนฮะ ผู้ใหญ่เกิดก่อน เราได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่พูดว่านิพพานเนี่ยเป็นเมืองแก้ว นิพพานเนี่ยเป็นเมืองแก้วนะ แก้วแตกไหมครับ และแก้วเนี่ยเป็นขันไหมครับ เป็นสิครับ แก้วเนี่ยเป็นขันเป็นรูปขันธ์ รูปขันธ์ที่ไม่มีวิญญาณคลองใช่ไหมมันก็เป็นรูปขันธ์ ขึ้นชื่อว่าขันธ์แล้วเนี่ย มันมีอนิจจัง ไม่เที่ยง มีทุกขังเกิดแล้วมันต้องดับ มีอนัตตาบังคับบัญชาให้ อยู่ในอำนาจไม่ได้ ขันธ์น่ะเป็นอย่างนี้ นะเมื่อเช้ามีคนถามใช่ไหม มีคนถาม เรื่องของขันธ์ ขอให้อธิบายโดยย่อๆผมก็บอกว่าย่อได้ แต่ย่อมากนักก็ปวดเข่านะ <laughs> อ้าวใช่ไหมฮะไม่ใช่เรานั่งย่อๆดูสิ <laughs> ปวดเข่าไหมครับปวดครับ นี่เรื่องจริงนะ ฉะนั้นย่อได้นะอย่าย่อมากแล้วก็อย่าย่อนาน <laughs> ย่อมากย่อนานแล้วปวดหลังปวดเข่า <laughs> นะ บางทีเนี่ย ถ้า เราได้ยินคำว่าขันธ์ แต่ก็ไม่รู้ว่าขันธ์น่ะมันคืออะไร ดีไม่ดีเขาชวนไปรับขันธ์ซะอีกด้วยซ้ำไป <laughs> ใช่ไหม ไอ้พูดอย่างนี้กระเทือนของคนที่ขายขันธ์ <laughs> กระเทือนคนที่ให้ขัน เพราะไปรับขันมาแล้วนะก็มี ไปให้ขันมีการรับขันกัน แล้วผมก็บอกว่า ผมนี่ก็มีขันห้าอยู่ชุดหนึ่ง <laughs> ท่านผู้ฟังก็มีขันห้าอยู่ชุดหนึ่ง ขันห้าของท่านผู้ฟังกับขันห้าของผมอยู่ในฐานะเดียวกัน คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีคนแหวใส่โทรศัพท์มา <laughs> ชอบสมมุติตัวเองว่าเป็นขัน นะ กระเทือนเขานะว่าที่เราสมมุติตัวเองเป็นขันเนี่ยเขาไม่พอใจนะเพราะขันของเขาเขากราบเขาไหว้เขาใช่ไหม เขาก็เลยรับไม่ได้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นขัน เขาว่าอาจารย์เขาอายุตั้ง70 ปีนะสอนเรื่องขันมานะ ฉะนั้นเราอายุมันไม่ถึง70 ปีจะมายกตัวเองเป็นขันเนี่ยเขารับไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าอายุเท่าไหร่ครับ 2,600 ปี ป่านตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะ 2,600 ปีแล้ว ดังนั้นอายุของพระพุทธเจ้ามากกว่าครูบาอาจารย์คุณอีก นั้นผมไม่เชื่อครูบาอาจารย์คุณผมเชื่อพระพุทธเจ้า ขันธ์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแปลว่ากองแห่งทุกข์ นะมีขันธ์อยู่ชุดหนึ่งก็เท่ากับเรามีทุกข์อยู่ชุดหนึ่ง มีขันธ์อยู่ห้าก็แสดงว่าเรามีทุกข์อยู่ห้า จึงเรียกว่าขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่านิพพานเป็นเมืองแก้ว ห้า แก้ว พ่อแก้วแม่แก้ว เมากันนะพ่อทั้งลูกเลยใช่ไหม นี่มันมีความหมายไปหลายอย่างเตลิดเปิดเปิงไปได้ไกลนะ พ่อแก้วลูกแก้วเป็นไงครับ เรื่องของการดื่มเหล้า พ่อไปแก้วหนึ่งลูกมาแก้วหนึ่งเลยเมาทั้งพ่อทั้งลูก นั่นก็เรื่องของแก้วเหมือนกัน แต่แล้วนิพพานเป็นเมืองแก้วนั้นเป็นยังไง นะ เขาก็ยกว่าแก้วเนี่ยคงจะหมายถึงแก้วสารพัดนึกใช่ไหม ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายก็ได้ แต่คำว่าแก้วที่เรารู้จักมันก็แตกได้เหมือนกัน นั่นแก้วที่เรารู้จักก็แตกได้ทำไมมันถึงแตกได้เพราะมันเป็นขันธ์ แตกได้ดับได้ที่ไหนมีแตกที่ไหนมีดับที่นั่นเป็นขันธ์ ทั้งแตกทั้งดับทั้งย่อยทั้งยับนะ นั่นแหละคือลักษณะของขันธ์ เพราะฉะนั้น ขอให้เราได้เข้าใจนะครับ การที่เขาบอกว่าไปพบพระพุทธเจ้า การเห็นกันนี่เราเห็นอะไรกันครับ เห็นขันธ์ใช่ไหมครับ ผมก็มีอยู่ห้าขันธ์ท่านทั้งหลายก็มีอยู่ห้าขันธ์ จันว่าโดยความเป็นปรมัตถ์เราก็เห็นขันธ์ห้าของกันและกัน แต่นั้นจะไปพบพระพุทธเจ้าไปเห็นพระพุทธเจ้าก็เข้ากับว่าเห็นอะไรคะ เห็นขันธ์ และไปฟังธรรมะพระพุทธเจ้าที่บนโดนอีกด้วย เสียงเนี่ยเป็นขันธ์ไหมฮะ เป็นขันธ์สัทธรูปนี่ใช่ไหม รูปมี28นะ สัทธะก็เป็นรูปหนึ่งชื่อว่าสัทธรูป รูปมันก็เป็นขันธ์ ตกลงที่เขาไปพบพระพุทธเจ้าก็คือไปพบอะไรฮะ ไปพบขันธ์ห้า ก็แสดงพระพุทธเจ้าที่เขาบอกเรานะ ยังมีขันธ์อยู่สิครับ ยังต้องกินข้าวเอาข้าวไปถวายพุทธเจ้า ยังต้องกินข้าวนะ แล้วก็ยังต้องแสดงธรรมเทศนาอาศัยเสียง แสดงว่าพุทธเจ้าก็ยังมีขันธ์ ถ้าพระพุทธเจ้ายังมีขันธ์แสดงว่าพุทธเจ้าก็ยังไม่พ้นทุกข์ใช่ไหมครับ เพราะพระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้เองสินะคะที่ไหนมีขันธ์ ที่นั่นก็มีทุกข์หมดขันธ์เมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้น แสดงว่า <laughs> พูดผิดหรือพูดถูกครับ <coughs> ฉะนั้นเราเรียนเนี่ย มันดี ดีตรงที่ได้รู้ถูกได้เข้าใจถูก เนี่ยหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงที่ ให้ความรู้ถูกให้ความเข้าใจถูก นะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ ไม่ได้ให้เลขให้หวยนะ ให้ความรู้ถูกให้ความเข้าใจถูก เราเรียกกันว่าให้สัมมาทิฏฐิ ก็คือให้ความรู้ถูกให้ความเข้าใจถูก นี่คือหัวใจ นะหรือตัวพระพุทธศาสนาก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราเรียนธรรมะนี่ก็คือเรียนให้รู้ถูกให้เข้าใจถูก เรียนเรื่องนิพพานก็ต้องรู้ว่านิพพานนะคืออะไรตอนนี้รู้ยังคะนิพพานคืออะไร ฮะ บ่นกันไปหมีกินผึ้งเลย <laughs> แสดงว่าเสียงตอบมามันเป็นเอกฉันท์ใช่ไหม นิพพานไม่ใช่ขันธ์ <laughs> ไม่ใช่ขันธ์ห้านิพพานไม่ใช่ขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าก็ไม่ใช่นิพพานนี่เป็นคำตอบที่ลงเดียวกันได้นะครับ ปะทังแปลว่านิพพานนะเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งมันหมายถึงไม่ใช่ขันธ์ห้า สามารถเข้าถึงได้และมีอยู่โดยเฉพาะ มีอยู่โดยเฉพาะก็คือที่นั่น ไม่ใช่จิต ไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูป ถ้าลงไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูปเราเป็นอะไร นิพพานก็จบแล้ว เพราะของจริงมีจริงอะที่เป็นปรมัตถ์มันมีแค่สี่ใช่ไหม จิตก็เป็นปรมัตถ์ เป็นของจริงมีจริงเจตสิกก็เป็นปรมัตถ์เป็นของจริงมีจริงรูปก็เป็นปรมัตถ์เป็นของจริงมีจริงทั้งสามอย่างเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่ง จึงเรียกกันว่าสังคตธรรมะ ธรรมะที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งส่วนนิพพานเป็นอสังคตธรรมะ ธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งแต่มันเป็นปะทังมันเป็นส่วนหนึ่ง ที่เข้าถึงได้แล้วก็มีอยู่ มีอย่างไม่มี นี่ครับนิพพานที่พระอนุรุทธได้ชี้แจงเอาไว้ให้เราได้เข้าใจและเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจแล้วจบนะ จบขั้นที่หนึ่งแล้วนะ ขั้นที่สอง นะ ขั้นที่สอง นิพพานนี่เป็นอัจจุตัง เป็นธรรมะที่ไม่ตาย อัจจุตังนี่แปลว่าไม่ตายนะ จุติจุตังนี่แปลว่าตายนะ จุติจุตังนี่แปลว่าตายนะ อัจจุติอัจจุตังแล้วก็แปลว่าไม่ตาย นี่ บาลีนะ จุติจุตังนี่แปลว่าตาย อัจจุติอัจจุตังก็แปลว่าไม่ตาย นิพพานไม่มีคำว่าตาย นะไม่ตายนิพพานนะครับ หมายความว่ามันไม่เกิดอีกเมื่อไม่เกิดอีกมันก็ ไม่ตาย ที่ไหนมีเกิดที่นั่นก็ต้อง มีตาย ที่ไหนมีตายที่นั่นก็ต้องมีเกิด ฉะนั้นมีคนเขาอธิบายว่านิพพานมันก็เหมือนอย่างกับตายนี่แหละ นี่เห็นไหมครับ แล้วเชื่อหมดเลยนะครับ เพราะมันเข้าใจง่าย นิพพานมันก็เหมือนกับตายนี่แหละ จบเลยไม่มีใครคัดค้านเลยนะครับ เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาคัดค้าน เพราะไม่ได้เรียน ว่านิพพานมันไม่เหมือนตาย ถ้านิพพานเหมือนตาย นิพพานแล้วก็ต้องเกิดอีกสิครับเพราะตายมันคู่กับ เกิด นี่ครับ ตายคู่กับเกิด นะเกิดก็คู่กับตายเราท่านทั้งหลายเกิดแล้วใช่ไหมฮะ เกิดเพื่ออะไรฮะ เกิดเพื่อตาย เนี่ยมีเกิดแล้วมันเสียอย่างนี้ครับ มีเกิดแล้วมันเสียอย่างนี้เพราะมันมีของคู่กัน เมื่อมีเกิดก็ต้องมีตาย ตายทำไมฮะ ตายเพื่อเกิดอีก ฉะนั้น ตายจึงไม่เหมือนนิพพาน ตายจึงไม่เหมือนนิพพาน เพราะตายแล้วมันต้องเกิดอีก ฉะนั้นเขาจะมาบอกว่า นิพพานมันก็เหมือนตายนี่แหละไม่เหมือนนะครับ เพราะนิพพานมันไม่เกิด จึงไม่เหมือนตาย เพราะนิพพานเป็น อัจจุตัง เป็นธรรมะที่ไม่ตาย ธรรมะคืออะไรครับ คำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่านิพพานไม่เหมือนตาย นิพพานเป็นอัจจุตัง นิพพานจึงไม่เหมือนตาย ตายก็ไม่เหมือนนิพพานครับ ฉะนั้นต่อไปนี้เราไปได้ยินใครพูดเขาบอกว่านิพพานมันก็เหมือนตายนี่แหละ เราอย่าไปเถียงเขา เพราะเถียงแล้วเราเหนื่อยต้องไปอธิบายให้เขาฟังอีก เอาใช่หรือเปล่า เอาก็จะทำมันไม่เหมือนนะมันเป็นยังไง ต้องเรียนนะ เรียนวันนี้ก็ใครเขาถามว่านิพพานเหมือนตายไม่มีเขาบอกเหมือนตายนี่แหละเราจะได้บอกไม่เหมือน พอเราบอกไม่เหมือนเขาถามยอมมันไม่เหมือนยังไง เราก็ตอบได้ เพราะนิพพานไม่เหมือนตาย ตายก็ไม่เหมือนนิพพานมันต่างไงตายแล้วมันต้องเกิด เกิดแล้วมันต้องตายส่วนนิพพานแล้วไม่ต้องเกิด มันไม่เหมือนตรงนี้ นิพพานมันไม่เหมือนตายตรงที่ นิพพานแล้วมันไม่ต้องเกิด ถามว่าดีไหมตายแล้วไม่ต้องเกิด ดีอะไรล่ะตอนเด็กเขาแช่ง ตอนเด็กก็โดนแช่งมามึงอย่าได้ขุดได้เกิดเลย แหม เคืองเขาเสร็จนักเชียวใช่ไหม
ตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของพระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวโนเจ้าวัดวัดท้ายเกาะใหญ่ศรัทธาของคุณแม่กีโสพลพิมลร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพระสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่พระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวโนเจ้าวาดวัดท้ายเกาะใหญ่ และคุณแม่กีโสพลพนิษฐ์รวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง